สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมมั้ยครับผม ก็ อี พี ที่แล้วเนาะเราได้ชนะ True Bangkok ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับ อี พี นี้เนาะเราจะมาเล่นบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบก่อนรองชนะเลิศ ก็คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนาะเจอกับราชบุรีมิตรผลครับผม แต่ประเด็นคือเกมลีกนัดต่อไปของไทยลีกก็ต้องเจอกับราชบุรีอีก เจอกันตามนัดติดเลย เบื่อไปเลย โอเค ไปลุย มาเดี๋ยวเราวางแผนกันก่อนเนาะ ดูซิใครฟิตมั่ง สัตลักษณ์ไม่ฟิตครับผม สัตลักษณ์ เอาออกเนาะ เอา ใครดีวะเนี่ย เฉลิมศักดิ์อัคคีครับผม โอ้ กองหน้า กองหน้าก็ประมาณนี้เลย สุพนัทเหมือนตาไม่ฟิต โอ้โห เวลาเล่นบอลถ้วยชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เออ พุทคิกก็ไม่ฟิต โอ้โห เขาสิกก็ไม่ฟิต ตาย อินเตอร์ฟานดอลล็อกก็ไม่ฟิต โอ้โห ไม่มีใครฟิตละ โอเค งั้นเอาประมาณนี้ก่อนครับ ไป ลุย มาครับผม
Well, good evening to everyone.
บุรีรัมย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชบุรี
Welcome to you all.
เนาะในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ครับผม นัดแรกเนาะ
The
นี่
Champions
วันรายการระดับเอเชียครับผม
towards the
ไม่น่าเชื่อว่าราชบุรีก็
atmosphere here
ก็จะมาเนาะ
as we've come to expect it
เป็นศึก
the world.
ดาร์บี้ไทยครับผม จะพูดยังไงดี ศึกไทยแล้วกันอ่ะ
Anything else
ทีมไทยมาเจอกัน
Yes, venue this will certainly add to the spectacle of the game takes stage. It's one of the most impressive arenas in this.
ครับผมโบกไม้ โบกมือกับแฟนๆเนาะ ที่มาชม หนึ่งแสนห้าพัน คนครับผม <laughs> นี่อยู่ยองซูครับผม กับโจนาธานโบลิงกิ กองหน้าของเราสองกองหน้า มาถ่ายรูปกันเล็กน้อยครับผม
Oh, this is a terrific spectacle.
เราก็มาในระบบ สี่สองหนึ่งสาม ครับผม
On this continent.
น
Well, these fans are doing what comes naturally, Peter, and there's
ี่ มาดูฝั่งราชบุรีนะครับผม
atmosphere in this stadium, which is so unique to this continent.
โอ้เห็นแต่ขา
And it must
มามาในระบบ สี่สามสาม ครับผม
been faster, scary,
กองหน้าเป็นดาเลเนาะ
yes, but frighteningly good. I'd love to have played in an atmosphere like this.
ตัวเก่งเลยนี่มันดาเลเนี่ย โอ้โหศูนย์หน้าเกาหลี มาคิกออฟครับผมเป็นบุรีรัมย์ได้เริ่มเล่นเนาะ
And we're underway.
ธีรทร ไหลมาให้วีระเทพ มันอยู่ที่ตรงกลางครับผมเห็นละ ไหลมานฤบดินทร์เบิ้ลมาให้แฟง แฟงข้างในมีออกไปที่จนทานเอาติด ยังถึงจนทานโมริกิครับผม
Bolingi.
ข้างในมีสุภชัยถึงไหมโอ้โหไม่ ถึง
He's there to clear it.
เป็นบอลของราชบุรีครับผมได้สวน เนาะดาเล
Well, I guess we're already at a stage, Jim, where we can expect more or less anything.
ดาเลอานนท์โอ้โหอานนท์เบิ้ล ลูกนี้สวย
Yeah, I think we're looking at some of the very best sides on this continent now, Peter, with little to choose from.
แต่นฤบดินทร์ตัดได้ครับผม อ่า
So that makes things very difficult to predict.
เป็น งาน ไม่ยากครับผมดูเชิงกันอยู่เนาะสิบนาทีแรก เฉลิมศักดิ์อาขีได้รับหน้าที่แทนตัตลักษณ์ครับผมวันนี้
Bolingi.
โอลิงกิแทงให้โอ้โหลูกนี้แรงเกิน
And that's a throw-in.
บอลทุ่มของราชบุรีครับผม ธีรทรเข้าไปชาร์จ ธนพัฒน์ บอลล้นมาหาสุรก้าเอ้าจับบอลไม่ดีเหมือนกัน มันมาอยู่ที่สุรก้า พรรษา ไหลมาให้นฤบดินทร์
Good work on the right flank. Now what's next?
นฤบดินทร์เห็น แฟงครับผมติดแต่ยังวีระเทพยังได้อยู่ สวยสุภชัยโอ้โหติด ทำไมติดจังวะอานนท์
And now they can launch a counter.
ไม่ฟาว
Going through.
โอ้โหลูก นี้
It's got through.
พรรษาสวยครับผม นฤบดินทร์เบิร์นมายูยองซูต่อไม่ถึงสุภชัย
Hoists it forward.
บอลมาที่ ประตูประตูเปิดมา
Field.
เกือบถึงได้เลย ตรงนี้มาวีระเทพ วีระเทพเลี้ยงพาขึ้นมาเองครับผมออกมาให้นฤบดินทร์โอ้ยลูกนี้เจ็บตัวไหมนะ แฟง สวยครับผมสุภชัย
Significant chances so far, little to report.
สุภชัยลองยิงดูแต่ว่า
Attacking intent.
ดาเลดาเลเป็นบอลได้สวนครับผม
Sidibe. And the weighted pass.
พรรษาเออได้ขึ้น
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
นฤบดิน ทร์ไปเป็นบอลสวนของ บุรีรัมย์ ลูกนี้แทงยูยังซู
The idea was right, the delivery wasn't.
เบิ้ลมาสุภ ชัย
They can revisit that further on.
ต่อมาที่โบ ลินกิ โบลินกิดึงจังหวะรอเพื่อนครับผม เห็นละสวยลูก นี้หลอกหลอกแทงช่องนี้ครับผมสุภชัยข้างในมียูยองซูเรียบร้อยครับผม
He's through. Chance to shoot.
สิบแปดนาทีครับผม บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์โดยยูยองซู
Is it took seconds to get the ball. Really coming forward with his team. So
ต้องชมโบลิงกิครับผม เลือกจ่ายช่องนั้นเนาะ หลังแอนเลย นี่ครับบน นึกว่าจะให้เฉลิมศักดิ์อาขีเนาะแต่กลับให้สุภชัยแทน
Buriram United
จักรพันธ์แก้วพรหม
into the lead.
โอ้ยแมวตีกัน
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
อ้าวเกาหลีเป็นกองหลังนี่หว่านึกว่ากองหน้า
Tries to get it forward quickly. He's got options out wide.
ตุลก้าเข้าไปชาร์จอื้อสวยครับผมบล็อกได้
Out for a throw.
เปิดลูกนี้ มา
Towards the middle.
อ่ายังเข้ามือนพพล
That should be the keeper's.
นพพลขว้างออกมาให้วีระเทพวีระเทพเล่นกับสุประชัยดึงจังหวะมาสวยโบลิงกิ
Hardly anything between the sides, and it's one nil.
รอเพื่อนก่อน ข้างหน้ามียูยองซูอือหือ
Well, I'm not quite sure he needed to
อื มดาเล จนชน <laughs> พรรษาใหญ่กว่าครับ
He's got uh,
หัวแตก ใหญ่ทับใหญ่ <laughs> วีระเทพ ปล่อยให้ดาเลเล่นได้ไงเกือบไอหมอนี่มันร้าย
Very well to get to that.
<laughs> เกือบไปแล้ว
Really dug out his defence then. A magnificent effort.
มา นฤบดินทร์ข้างในมีสุประชัยติดบล็อกอู้ดาเลไวยังวะจักรพันธ์สวยครับผมแฟงแฟงตัดได้เฉยข้างในมียูยองซู
He's got it he's got time.
สวยครับผม ตบเข้าในไหมโอ้โหไม่ถึงสุประชัยจักรพันธ์แก้วพรหมไหลออกมาธนพัฒน์
Sidibe.
ดาเลสวยโดนแย่งครับ ผมเฉลิมศักดิ์ตัดได้
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
วีระเทพ ออกมา สวยเห็นนฤบดินทร์โอ้โหใจย้อนหลัง
Played out to the right. Oh, that's a waste.
ไม่เข้าใจกันครับผมโอ้โหอานนท์ <laughs> ติดวีระเทพออกครับผมเป็นลูกทุ่มของราชบุรีเนาะสุปวีบอลอยู่ที่อานนท์อานนท์ไหลมาให้จักรพันธ์จักรพันธ์แทงมาให้ดาเลดาเลพลิกมาโอ้โหลูกนี้สวยเอ้ยโอ้โหโดนแล้วจนได้
He knows it.
<laughs> ดาเล
Well, when the game's played like that, it's made to look very simple.
โอ้ ประตูออกมาไม่ทันครับ ผม
You know, I love watching football like this. Easy, effective, one two.
กำ
Thanks very much.
แฟนๆแทบข้างผิดหวังโอ้ดูลูกนี้ครับผมแทงเนาะปึ๊บฝากแทงต่อโอ้โหประตูออกมาไม่ทัน มาเกมกลับมาเท่ากันครับผม
Ratchaburi Mitr grab the equaliser and we're all square.
วีรเทพ
Well, what a convincing response to going behind.
แฟง
They've got all the momentum.
นึกว่าจะเข้ารอบสบายสบายเอาหลุดนี้หลุดครับผมดู ติดอ่าง <laughs> ภาคต่อไม่ถูก บอลมันลึกเข้ามือผู้รักษาประตูครับ สวยตรงนี้ตัดได้เฉลิมศักดิ์
He's got away.
เฉลิมศักดิ์มีข้างหน้าให้เลือกสองคนสามคนเอาไง คืนมาให้สุภชัย สุภชัย
And he's cut it out.
อานนท์ ลูกนี้ ติดพี่อุ้ม วีรเทพ ไหลออกมาแฟงแฟงข้างในมียูยงซูรอ ยูยงซู ออฟไซด์
Oh, he's managed to get himself offside.
โอ้โหเยอะเลยครับผม ภาคติดขัดออกเสียงไม่ชัดขออภัยครับผม <laughs> จะพยายามปรับปรุงเนาะแต่ละคลิป
Keeper's got good distance on that.
มามาชมเกมกันต่อราชบุรีบุกอยู่ครับผมอานนท์ อานนท์ดึงจังหวะอืมติดวีรเทพ
Oh, that is lovely footwork.
วีรเทพฉก มาได้เนาะไป
It's one way of trying to make things happen.
แฟง
There's a few who could follow that example.
แฟง ข้างในมี ออกไปที่บริงกิ ถึงไหมโอ้โหออฟไซด์
Referee has his flag raised for offside.
จ่ายช้าไปนะ อืมก้าวเดียว
Keeper sends it forward.
วีรเทพมงได้ผมแต่บอล
Great strength to shot for his opponent.
อยู่ทาง ราชบุรีเนาะ ตรงนี้เปิด
Plays it in.
ดันเลเอ้ย เอ้ยเอ้ย สุรก้ายังแข็งแกร่งครับผม <laughs> ยังชนมาได้ ก็ยังเป็นบอลราชบุรีอยู่โอ้โหบุกบุกใหญ่เลยนะ ไป ราชบุรีตัดได้เห็นแฟงไหม แต่ให้ยูยงซูครับผมพักบอล โอ้โหช้า เฮ้ยอานนท์นี่เล่นดีว่ะเฮ้ยจับบอลไวเหลือเกินเออยูยงซูงงสวยตรงนี้ ไปบุ ริกิ
And here's the chance to counter.
คืนให้ยูยงซูครับผมช่องนี้ได้ยิงไหมได้ยิงได้ยิงไหมโอ้โห เบา
First forty-five minutes.
<laughs> จบครึ่งแรกครับผม
So a very watchable game so far.
เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะ
Action at both ends and the teams level.
ทำอะไรกันไม่ได้ มาครับผมชมครึ่งหลังกันต่อเนาะ
So once again, we're underway.
เปอร์เซ็นต์ line up เหมือนบุรีรัมย์ดีกว่าเล็กน้อยครับผม มา อานนท์ นนท์บังไว้ดวลกับวีรเทพเอ้าบอลผ่านหน้า เออนพพลเซฟไปได้ครับผม
He's read that well.
ไหลมา ธีรทร ธีรทรรู้สึกเงียบหายไปจากเกมครับผมวันนี้เงียบๆเนาะ
Bolingi.
โบลิงกิเห็นอยู่ ยองซู
And it's going long.
โอ้โหลึกไปเปล่า
It's good distance on it.
โอเค ยังจะเป็นยังเป็นบอลทุ่มครับผม มาธีรทร สวยลูกนี้แฟงจับแล้วยิง ยังเซฟไปได้อีก เป็น corner ครับผม เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันก่อนเนาะภาพช้ากีฬามันๆโอ้โห ปลายนิ้วสัมผัส เปิดมุมโดยธีรทรครับผมอยู่ยังสู้ได้โคกโคกหืมแม่งเอ้ย แน่
And out to safety.
บอลถึงทะเลอีกเวรกรรมเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอออานนท์อานนท์ จักรพันธ์แทงแล้ว
Derlei
อ่าสวยพรรษาตัดได้
battles to win it back.
พรรษามาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ ไหลออกมาให้แฟรงค์คัตตาเกดา ตบเข้าในมาสุปะชัย ลองยิงดูโอ้โหแต่เบาไปครับผม เข้ามือผู้รักษาประตูเนาะวงมีนา จักรพันธ์ออกมาที่อานนท์โอ้อานนท์ไปทั่วสนามเลยเว้ยเฮ้ยเล่นดีว่ะ ดเลดเลจะแทงแล้ว โอ้ยิงลูกนี้อืม ยังเข้ามือนพพลครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Really must have felt he had the measure of the keeper then.
ธีรทร
How wrong he was.
ดึงจังหวะมามาให้บริงกิ ข้างในมียูยองซูเห็นแล้วเห็นแล้วพักวนไว้ก่อน สุภชัยไปโอ้โหย้อนหลัง อืมไม่เป็นใจเลยเว้ยเฮ้ย เราอุตส่าห์ชนะมาฟอร์มเทพๆอุตส่าห์เรียกความมั่นใจได้แล้วยัง
And it's played forward.
เกมบุกยังไม่ดีขึ้น สวยสวยโอ้โหแหวกสอง
Good defending and indecisive passing.
นฤบดินทร์ เห็นช่องนี้ ยูยองซู
Progress. Plays it out to the flank.
ต่อมา นฤบดินทร์ cover ต่อ อานนท์โอ้โหแม่งเล่นดีเว้ยบางลายยังเลย เอาใจลูกนี้ไม่ดี
Derlei
งานเกิดแล้ว
this game. He's left his man.
สวยสุรก้าตัดได้ครับผม
It's a very good battle there.
ฉก มาได้นะ
Terrific to watch.
ไป บุกต่อ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์พาขึ้นมาเองโอ้โหคล่องจริงๆวันนี้ โบลิงกิ ไหลมาอ่ะไม่ใช่โบลิงกินี่หว่า อยู่ยองซูสวยโอ้ออฟไซด์อะไรวะ
Kindly gives him offside.
โอ้โหขาเดียวเอง ทำการเปลี่ยนตัวครับผม รู้สึกว่า เกมมันไม่ค่อยเดิน เดี๋ยวแฟงออกเนาะส่งพีระดลลงครับผมอาจจะไม่ตรงตำแหน่งหน่อย เดี๋ยวเอา อยู่ยองซูออกครับผม ส่งธีรศักดิ์เผยพิมายเนาะ เอาโบลิงกิเข้าในแทน
Final checks on the touchline.
มา
A change about to occur.
อาจไม่ต้องตำแหน่ง ครับผมแต่
It's going to be a double change then.
พีระดลน่าจะเล่นสร้างสรรค์ได้ดี เกมลุกเนาะ
Gets it upfield.
สวย ธีรศักดิ์เผยพิมายครับผมสัมผัสแรก โอเค ไปพีระดล ข้างในมี โบลิงกินะอืม มาดวนเฮ้ยอย่าให้หลุดนะเว้ย สวยบอลล้นมา
Oh, accusatory stare there tells the whole story.
เฉลิมศักดิ์อาขี ฮะ
Look, the game is full of ifs and buts.
ธีรทรครับผม พาบอลขึ้นมา
If only the, the pass could have completed its journey.
ออกมาที่สุภชัย เบิ้ลมาให้ธีรศักดิ์เผยพิมายลองซัดลูกนี้
He's got a goal!
โดลิงกิแย่งมาได้ แย่งไม่ได้อีก
Goes.
อนุบดินเข้าชาร์จ ต้องเข้าครับผม ไปบุรีรัมย์แก้เพชรครับผมบุกดันสูง <laughs>
See the
เออสวย
created one goal already.
ต้องเข้าบอลเร็วๆอย่างนี้แหละ
Ball's out on the left now.
ไป สุภชัยครับผมเป็นตัวพักบอลเนาะสวยโบลิงกิบังไว้บังไว้
Now what?
ไหลมาพีระดลพีระดล เข้ากรอบจุดโทษแล้วโอ้โหลูกนี้ติดปวี
He gets past his man. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
เอ
That presents good football all round there.
อ อย่าให้ทะเลนะเว้ยเออตัดได้ สวย คืนหลังมาสุรก้าตั้งกันใหม่ครับผมบุรีรัมย์ ต้องบุกต้องบุก
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
มา วีระเทพ ข้างหน้ามี
Buriram United are in search of their winner.
เข้ามาให้สุประชัยเห็นโบลิกิไหม สวยลูกนี้ เบิร์นโอ้โหออฟไซด์อีกแล้วอะไรวะเนี่ย
Oh, what a goal! It's offside, yes it is.
อะไรกันวะ
Look, Peter, this just needs a little fine-tuning and obviously fast.
<laughs> ผมเริ่มหัวร้อนแล้ว
Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so
ของบอลครับผมบุรีรัมย์เหนือกว่าเล็กน้อยนะ
it's no surprise.
<laughs> ไม่น่าเลย
Keeper's got good distance on that.
ไม่น่าภูมิใจ จักรพันธ์โฉบ สวย
Keeper's got good distance on that.
มา เดี๋ยวถอนบังไว้ผม ไหลเข้ากลางมาธีรศักดิ์เผยพิมาย ไหลมาให้ใจเด็ด เห็นโบลิงกิไหมไม่ล้ำนะพลิก ยิงติดบล็อก รีบยิงไปหน่อย
Cleared Without complication.
สวย เอ้า คืนก่อน ตั้ง ตั้ง ตั้งใหม่
Game with so much to recommend it.
พรรษา ออกมาที่นฤบดินทร์
Fabulous contest,
ต้องเน้นแล้ว ผม เวลาใกล้หมดแล้ว
but still no clear winner.
เนาะ
It's a very open game and an exciting watch.
สุภชัย ข้างในมี
There are no signs of nerves or, or caginess from either team.
โอ้โห แม่ง เอ้ย ไม่นัดกันหรือไงวะ
This pitch is goalkeeping territory right now.
เอ้ย เดเล
Dele.
ต้องชนครับผม เออ ต้องชน ต้องชน เออ สุรก้า เฮ้ย ทำไมแข็งกันนะวะ
Wrestled off the ball,
อ้าว บอลถึง เราไป
pulls it back.
ช่องนี้ ทันไหม ทันสิ
Gets away from his opponents.
โอ้โห
Danger averted for now.
เฮ้ย กะว่าโล่งๆ
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
โอ้โห หมด ครับผม เฉลิมศักดิ์อา คีเฮ้ ย เฮ้ย ซาบาชิราชิตมะเนี่ย
Finds himself eased off the ball.
Well, both sides
ลงมาน่า กลัวเว้ยเฮ้ยแปดสิบกว่า
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ละเก้าสิบละ ไป เน้นหน่อย สวยโอลิงกิ
Oh, well defended. That had to be done.
สวยครับผม อ้าว สุปชัยลูกนี้ เรียบร้อย โอ้โห
Denied brilliantly.
อะไรวะเนี่ย
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ยังได้ลุ้นอีก แอคชั่นหนึ่งครับผม โอ้ลูกนี้แบบ กะว่าเข้าเต็มที่ เปิดมา โอ้โห
That's been levered clear.
เดี๋ยวโดน โอ้ย ช้า เอ้ย จบเกมครับ ผมเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
And that is that. Only a draw in the home leg. He takes the tie against them with an away game to come.
ลุ้นนัดต่อไปครับผม ต้องเจอกันสามนัดอะ
You sum up what we've witnessed, Jim.
Buriram United can always take more positives from a result like this.
แต่นัด แต่ละนัดสำคัญทุกนัดครับผม เพราะว่าในลีกเรา ก็ต้องการแค่แต้มเนาะ
Yes, there is some tidying up to do, but it's a real promise too.
ไม่งั้นเราจะ ตามจ่าฝูงไม่ทันครับผม บอลถ้วยก็สำคัญอีก โอ้โห เหนื่อยแน่ครับผม บุรีรัมย์เรา ครับผม แปด แปดทีมนะครับผม แปดทีมก็มีดังนี้เลยเนาะ เมื่อกี้ลืม ลืมบอกว่า แปด ทีมมีอะไรบ้าง มีดังนี้เลยครับผม จุนบุฮอนไดมอเตอร์ อุนตันฮอนไดเนาะ แล้วก็ทีมจากอาหรับผมก็ไม่รู้อะไรบ้าง <laughs> มีคาวา มีคาวาซากิฟันตาเล่ครับผม ญี่ปุ่นสองทีมเนาะ วิเซลโกเบ ส่วนไทยเรามีบุรีรัมย์กับราชบุรีครับผมเจอเองอ่ะ นัดเมื่อกี้เราแข่งกันไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เนาะ เป็นกำลังใจให้ผมเลยเนาะ จะพยายามลงคลิปบ่อยๆครับผม ก็ถ้าไม่ติดงานหลักก็จะพยายามลงทุกวันเนาะ ถ้าติดงานก็จะลงบ้างครับผม <laughs> หมายความยังไงดี เอาง่ายๆว่าลงทุกวันจันทร์ครับผม คลิปลงทุกวันจันทร์เนาะ ถ้ามีเวลาก็จะแหลม แอบทำคลิป มั่ง ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกันด้วยครับผมทุกคน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ